แน่นอนครับว่าในส่วนของธาตุ อี เอส ไอน์สไตเนียมนะฮะที่มีเลขอะตอม เก้าสิบเก้า เนี่ยและถูกค้นพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง นะครับผมแน่นอนครับว่าการตั้งชื่อไอน์สไตเนียมนั้นก็มาจากนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังมากๆที่เราคุ้นเคยกันนะครับกับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ครับผม อ่าแม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้เป็นผู้ค้นพบธาตุ อี เอส ไอน์สไตเนียมนะฮะแต่ก็เป็นการยกย่องนะครับถึงต้องตั้งชื่อว่าไอน์สไตเนียมซึ่งอยู่ในกลุ่มของธาตุกัมมันตรังสีนะฮะอยู่ในแลคติไนท์อ่าและแน่นอนว่าอายุของมันเนี่ยฮะมีอายุครึ่งชีวิตที่สั้นมากครับผมจึงทำให้เป็นธาตุที่ไม่คงตัวนะฮะ อ่าแต่ก็สามารถทำปฏิกิริยาได้อย่างรวดเร็วนะครับระหว่างออกซิเจนครับผมกับฮาโลเจนครับแน่นอนครับว่าสมการทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษนะครับ E เท่ากับ เอ็ม ซี square เนี่ยมันแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานกับมวลและความเร็วของแสงในสุญญากาศนะครับดังนั้นเราถึงต้องเข้าใจและเราจะมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในปัจจุบันนี้ได้ก็เพราะนี่นะครับผมสุดยอด